ยักษ์เขียวมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีข่าวจากบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับ มาแจ้งนะครับผม เมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนะครับที่ผ่านมานะครับผม ทางบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยได้แจ้งว่ารถไฟพลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ หรือว่ารถไฟ EV เนี่ยได้ถูกส่งมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยหัวรถจักร EV คันนี้เนี่ยผลิตจากบริษัท CRRC ด้าเหลียนนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถไฟรายใหญ่จากประเทศจีนนะครับผม โดยมีการร่วมมือกับบริษัท Asia Engineering and Service Thailand จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการซ่อมบำรุงรถไฟ เพื่อประกอบติดตั้งระบบแบตเตอรี่ โดยการนำรถจักร EV เข้ามาในครั้งนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากบริษัท EA ได้รับโอกาสจากกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ จากนโยบาย EV on Train นะครับ และร่วมมือกับภาควิชาการสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับผม โดยจะมีการเตรียมการทดสอบระบบสับเปลี่ยนขบวนที่สถานีกลางบางซื่อภายในปีนี้นะครับ โดยมีการเปิดเผยสเปคคร่าวๆของเจ้าหัวรถจักร EV คันนี้นะครับว่าเจ้าหัวรถจักร EV คันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทาง 150-200 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ได้มีการออกแบบนวัตกรรมระบบชาร์จ Ultra Fast Charge นะครับ โดยใช้เวลาในการชาร์จเนี่ย 1 ชั่วโมงในระยะแรกนะครับ และมีแบตเตอรี่ Swapping Station นะครับ เพื่อเป็นสถานีในการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ โดยใช้เวลาในการสับเปลี่ยนเนี่ยไม่เกิน 10 นาทีนะครับ เพื่อลดเวลาในการรอชาร์จนะครับผม และนำมาขยายผลใช้งานในระบบขนส่งได้จริง สามารถประหยัดต้นทุนพลังงานได้ 40% เมื่อเทียบกับหัวรถจักรดีเซลนะครับ ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของบริษัท EA นะครับในการจับมือกับพันธมิตรในจีน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการผลิตรถไฟ ในขณะที่บริษัท EA เนี่ยมีความพร้อมในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมระบบชาร์จ Ultra Fast Charge ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลนะครับในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นอาเซียนโลจิสติกฮับนะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็มีเพื่อนๆได้คอมเมนต์มาสอบถามกันเยอะเลยนะครับว่าเจ้ารถจักร EV คันนี้เนี่ยชาร์จไฟยังไง ชาร์จแล้ววิ่งได้ไกลเท่าไหร่นะครับผม ชาร์จปกติกี่ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องรอผลในการทดสอบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หรือว่าเจ้ารถจักรคันนี้เนี่ยจะมาใช้ในการสับเปลี่ยน รถในสถานี หรือว่าอาจจะมาใช้ในการวิ่งในระยะทางสั้นๆ เช่นรถชานเมือง อันนี้ก็คงต้องรอผลการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ขอให้โอกาสเจ้ายักษ์เขียวเนี่ยได้เป็นอีกตัวเลือกในการพัฒนานะครับ ถ้าผลการทดสอบเป็นยังไงก็คงจะได้มาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม เพื่อนๆมีความเห็นเป็นยังไงกันบ้างครับผม คอมเมนต์บอกเล่ากันมาได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ